ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวขาวใสและนุ่มชุ่มชื้นด้วยวิธีง่ายๆด้วยเจลว่านหางจระเข้และยาสีฟันค่ะ เรามาดูวิธีทำเลยนะคะ วัตถุดิบตัวแรกคือยาสีฟันจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปในอุ้งมือของเราค่ะทำแค่นิดหน่อยทำแค่พอใช้ในแต่ละครั้งก็พอนะคะ จากนั้นเติมเจลว่านหางจระเข้ลงไปค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ค่อยๆผสมไปให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ผสมในอุ้งมือแบบนี้คุณจะใช้ชามผสมก็ได้นะคะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนำสูตรไปมาร์กบนผิวหน้าที่สะอาดของเรานะคะ มาร์กได้ทั้งใบหน้าและลำคอนะคะ มาร์กไปหนาๆ มาร์กไปให้ทั่วเลยค่ะ ถ้าคุณมาร์กไปแล้วคุณรู้สึกว่าแสบผิวหน้าให้รีบล้างออกนะคะ แต่สูตรนี้นะคะ มาร์กไปแล้วทำให้ผิวหน้าเย็นสดชื่นดีมากๆเลยนะคะ เมื่อมาร์กทั่วแล้วปล่อยทิ้งไว้บนผิว ห้า นาทีค่ะ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดผิวด้วยน้ำอุ่น แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นนะคะ ท่านผู้ชม สูตรนี้ทำอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เมื่อล้างมาแล้วนะผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นมากๆ แล้วก็ทาครีมบำรุงผิวที่คุณใช้อยู่เป็นประจำต่อไปได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้คุณก็จะมีผิวหน้าที่ขาวใสและนุ่มชุ่มชื้นแล้วนะคะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ สุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ